คนดีบ่ได้เป็นตัวอย่าง คนชั่วก็บ่ได้เป็นตัวอย่าง คนดีในเมืองไทยบ่ได้กล่าวถึง
ครับ
ฟังเด้อ คนดีในเมืองบ่ได้กล่าวถึงบ่ได้เอาตัวอย่าง คนชั่วในเมืองไทยก็บ่กล่าวถึงบ่ตัวอย่างบ่ตัวอย่างจักคนมีแต่ดันหน้า
ครับ
ทับถมไปเบิดนี่เอากลับไปคิดให้คักเด้อ
ครับ
เอาไปคิดเด้อ
ครับ
ทับถมความดี ทับถมความชั่ว ทับถมไปเบิดบาดนี้แทนที่เอาเออผู้นั้นทำดีตัว เอาเป็นตัวอย่างแน่เพิ่นได้คนคดีเพิ่นได้ท่านท่านท่านเพิ่นเฮ็ดดี เป็นตัวอย่างบ่มีว่าเลยแต่ได้เปิดเปิดเรียงคันเว้าขึ้นพาดพิงดีตัวก็ว่าพาดพิงเบิดแย่ <laughs> แย่นี่ล่ะเอิ้นว่าภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์บ่มีเห็นดีความข่อยแล้วความข่อยแล้ว คนดีควรเอาเป็นตัวอย่าง คนชั่วกาจะเป็นตัวอย่างตัวจะว่าเขาบ่บ่เรื่องพระบาทพระเจ้าอยู่หัวบ่บ่ที่อยู่มันบ่พาดพิง <laughs> โอ้ย <coughs> นี่แหละคนรุ่นใหม่เป็นจังซั่นบ่คือรุ่นเก่าเด้ คนรุ่นเก่ามีบุญมีคุณรู้จักบุญคุณอันนี้เป็นบุญเป็นคุณเด้อคือเฮาเป็นตัวอย่างบุญคุณตัวมีเฮาถิ่มแบบเบิดบุญคุณที่ดีที่เบิดทิมตัวบ่กล่าวอ่ะกล่าวหาเพิ่นได้แหมใช่แล้วล่ะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่เฮาต้องกล่าวหา ผู้ที่ทำดีแก่เฮาคอยก็ว่าคิดดีกันเด้เอ๊ะสบายนี่ขอไปเห็น ไปอยู่บ่
บ่เคยครับ
บ่เคยไป
บ่เคย
<coughs> โรงเรียนบ่มีบ่มีนักเรียน เพราะว่าคนบ่พ่อแม่บ่มีเงินฝากถึงห้าพันเขาสิบ่ได้เรียนบ่ได้เรียนหนังสือบ่มีบาดนี้ความโง่เขาก็ได้หลาย หลายอยู่หรือขนาดจะมาทำงานนำเฮาเนี่ยเขาไปทำงานโจมตีเฮาบ่เนี่ยว่าเฮาโอ้งานต่างๆนี่ฝรั่งเขาคอยว่าใครเขาไปเฮ็ดอันนึงตู้เขาไปเฮ็ดอันนึงเขาห้าตู้ข่อยสองถมดินตู้ข่อยแล้วกันทั้งนั้นบ่ทันเคิงอีหลักบนเคิงเมื่อรุ่นมาบ่เห็นจักคนฝรั่งไรดีเบิดนี่น่ะ <laughs> เขาจะมันอันมันเป็นความรู้บ่มีบ่มีปัญญาคือว่ามีแต่คนโง่แม่นความข่อยนี้เดี๋ยวนี้แม่นอีหลีพอเดี๋ยวนี้คนโง่หลายทีเดียวคนที่ดึงจมูกไปใช้ก็ไปเดินไปใส่ต่อไป มันสิเลือกพื้นละแม่มันสิเลือกละแม่มีคนสิมีนักปราชญ์มาดึงขึ้นได้ไหมความดีของคนนี่เขาจะเอาความดีตัวมาเป็นตัวอย่าง ให้ทั่วโลกเป็นตัวอย่าง คือกันกับยัง พระคุณรามคำแหงพระนเรศวรเนี่ย บ่กล่าวหาตำราบ่มีอะไรอยู่ตัดทิม ผู้ใดกู้ชาติ ผู้ใดสู้ เป็นนักรบจังซี่ บ่มีเจ้ามื้อนี่บ่มีมิด พอไปยัง เขาบ่สอนพอใหญ่ ไปโรงเรียนนี่แยกเขาสอนบ่มันสั่นครูสอนจะดีจากดีบ่ อ้าวครูใดบ่สอนโรงเรียนผู้ใหญ่ผู้สวยก็ว่าครูสอนแล้วบ่บ่สอนโรงเรียน พอโรงเรียนแล้วรถ ไปไปเบิ่งโรงเรียนมาครบบ่ครบก็ช่าง เข้าบ้านตึกแค่พระแห่ไปตึกปะเขาก็ไล่ขานี้เนี่ย <laughs> นั่นแหละนั่นก็บ่ควรเป็นตัวอย่าง แม่นแม่นความแม่นความหลวงตาดิ ความหลวงตาดิ สัตว์ไปโลดบ่ต้องย้าน คนตัวอย่างเขา สัตว์ไปโลด คนบ่ตัวอย่างโยมไม่ตัวอย่าง ข่อยเป็นจังซั่นเด้ข่อยบ่คือหมู่นี้ บ่ย้าน บ่ย้าน เขาจะว่าพระพิงแม่นพระพิงควรเอาตัวอย่างนะ เขาทำดีมาแล้ว จังซั่นดูเด้ทักษิณไฟฟ้าหุงขับโลก ตะกี้มีหยังบ่ แต่ทางก็เป็นรูเป็นบ่ข่อยว่าให้สุรชาติทำนี้สิเด้ เสียทางรถไฟไป เมืองจีนว่าซั่นข้อยก็ตักขึ้นรถเลยล่ะ ท่านครับ ผู้ใดแต่ขอยบ่บวชวะ ประเทศไทยเนี่ยถนนหนทาง ที่เลี้ยงปลาบ่ครับพิจสาแท้รถแล้วล่ะต่อก็เลยเราข่อยก็ได้ขอยบ่ญาตินี่แก้ว อ่าเนี่ยสุรชาติทำนี้แก้ว นอกจากมันก็ลาดยางตลอดเด้ขอย <laughs> ที่ซื้อปลามาเลี้ยงล้นแล้ว มีแต่สา แม่นบ่ครับตัวละง่วยปากก็บ่ได้แล้วล่ะ <laughs> นั่นแล้วล่ะ อันนี้ล่ะ
โอ้ปูน
เอาบ่ควรเอาเป็นตัวอย่าง
ครับผมอันฟ้าห้องแล้วบัดนี้ฟ้าทั้งฝนฝนสิตกห้ำแล้วเนาะฝนฝนสิตกแล้วปูอันนี่นี่นิมนต์หันอวยพรใน
ฮะ โอ้ตกแล้วแม่ตกแล้วแม่เออ
เอฟ ซี ผมนะครับผมผมอันครับผมผมไล่สดโดนแล้วอาจปานกาซี
โอ้ให้พรเด้อ่ะ
อันให้ปูให้พรนะพี่น้องเด้อครับผมครับขอบคุณทุกท่าน
ให้พร อติเตกาเลเทสดางสุกันตังกามิตวาเทวมุตโตกายรายโยหาระวะเรวัติเปเฉยยะวัฏจิตังอารามุขังวาปาลมุขังวาปุเรวะจิเจเตเตเตสังสุราภูจุตาโขทารัญจปรุโขเตท่านทั้งหลายยินทานไว้หลายจงถึงชื่อความคุปการไม่ว่าชาติและหน้าตลอดชาติอย่างเย่งถึงความพ้นทุกข์ถึงบรมสุขพานกุกนานุนเถิด
สา
จังปฏิตังตุมังเจปเบวจปิตโตสัพพิสังปาจโตปรโสยถานิโสนิโสยถาสัพพิติโยวัตโตสัพพโลกเวราจตุมาเทพวัตวันลายโยเกติกายโกภาวะอภิวาทนาสิเนจริจังพุทธาปจายโยจตุโรตมาวาสันติอายุโนสุขังพระหลัง
สาธุสาธุ
มันจะโตไข่ดีบ่ล่ะ
ครับห้องบึ้มบึ้มแล้วมั้ยปูครับผมครับขอบพระคุณปูหลายๆเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเมือง
โอ้โตกระทานได้ไหม
ผมสิพาพี่น้องไปเมืองรอบรอบนอกจังหน่อยนี่บริเวณเนาะปูเนาะอนุญาตเด้อ
ว่าหลายมื้อล่ะ ถ้าฝนตกวันนั้นคือไปยากยากเด่น
ครับผมครับครับ กราบขอบพระคุณปูอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
เออก็เจริญ
พี่น้องครับ ก่อนสิลงจากไลฟ์สดผมสิพาพี่น้อง
ตกแล้วพ่อ วันตกแล้วครับ
เมืองครับผมสวัสดีสุภูสุคนเด้อที่เขามาชมน้ำกันครับผม ตู้อาหาร ถือว่าเป็นที่เก็บอาหารได้ดีครับผม หมดบ่ขึ้นแม่งเขาบ่ได้ครับผม ของปูมีเหลือปลา แห้งครับผมอันนี้คือ อันโอ้ยผมลืมบอกปูปู ผม เดี๋ยวคุยกับปูกันปู ผมให้ฉายาปูเทวดาเดินดง ผมให้ฉายาปูเทวดาเดินดง
โอ้ยโอ้
ผมอันลงโซเชียลว่า
อย่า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 ไปใจอ่างใจบ่บ่แม่นเพราะบ่เป็นเทวดา
บ่
เพราะว่าพระปฏิบัติโดยตรงว่าไงไหม
ครับผม โอ้เปลี่ยนใหม่บ่ปู
สายปฏิบัติโดยตรงว่าจะไหม
โอ้ครับ
ปฏิบัติแท้
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะ
เออเออเอออ่าอ่า
ผมผมว่าให้ปูเทวดาเดินดงคุณแล้ว
เทวดาเดินตรง <laughs> บอกมัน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 บ่นั่นตัว
ครับ
ปฏิบัติ พระปฏิบัติโดด
ครับผมครับครับ
เออเออ
ครับผมสาธุครับผม
ว่าสายปฏิบัติโดยตรงมันจะ
ครับผมครับปูผมสิได้เปลี่ยนใหม่สายปฏิบัติพ่อว่าสั่นให้ฉายา
อย่าลืมด้วยเนี่ยอย่าลืม
ให้ให้ฉายาเทวดาเดินดง บ่แม่นเทวดาติปูผมว่ามันปูเป็นเทวดาแล้ว ครับผมผมสิ พาพี่น้องมาทั้งพี่ก่อนครับผม ครับพาพี่น้องชมครับผมอ้าวเหลือแน่อยู่ดอกครับผม ภัตตาหารปูครับ บรรยากาศด้านนอกฝนฟ้ากำลังห้องมากครับพี่น้อง ฟ้าห้องจังไหนปูคือมันแจ้งจังปังอยู่ ท้องฟ้าไหม ว่าท่านมีเมฆอยู่ไหม แต่ว่าคือห้องดีแท้พี่น้อง ครับผม ฟ้าห้องบึ้มบึ้มแต่ว่าซ่องขึ้นไปแจ้งจังปังอยู่ แต่ว่าล่มมาแน่แล้วครับ พี่น้อง ฟ้าห้องดีดีครับ พาพี่น้องมาตั้งปีมองตากจีวร ตากสบงครับผม เดี๋ยวจังสีเก็บให้ปูดอกมันเสียงฟ้าห้องมาฝนกำลังมา เดี๋ยวจังเก็บจีวรสบงให้ปูเนาะครับผมเฮ็ดเอาบุญ ผมก็สั่งจะไปบอกปูเมื่อเก็บเอาครับผม บางเทื่อกะ ต้องต้องแจ้งให้ปูทราบปูเราได้ยินบ่โสดบ่ค่อยดีครับปูเวลาผมอัน อัน เว้ากับปูนี่ผมเลยตะโกนเอาก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ปกติจะเว้าค่อยครับผม ครับ อันนี้ถือว่าเป็น พืชผักสวนครัวเนาะ ผักหมองภัตตาหารปู ครับมีต้นผักกระเฉด แล้วก็ต้นไม้ที่กินได้ครับ มีโอ่งน้ำสำหรับอาบน้ำในห้องน้ำปูหมองหมองสงน้ำครับผม นี่ครับ หมองปูสงน้ำหมองนี้เลยครับ คือผู้เฒ่าสมัยก่อนนั่นนะครับผมคืออยู่หลังบ้านผู้เฒ่าสมัยก่อนนี่แหละครับ มีต้น ดอกไม้ไว้จะใส่ขันหาขันแปดอยู่ครับผม ต้นขุดเนาะ ต้นพุดครับผม บริเวณ แถวนี้มีไก่ครับพี่น้องไก่หลายอยู่ ครับ หลายได้พี่น้องพี่ ไก่สำราบอยู่ครับผม มันไก่ทั้งในบ้านปุ่นละเอามาปล่อยไว้เนาะปล่อยปลาเอาไว้ถ้ากินเศษอาหารน้ำปู นี่คือทางเขามาครับพี่น้อง ถ้าฝนตกก็จะออกยากแน่ครับผม สำหรับตัวเลขปูครับผมคักเลยนะเนาะครับผมพี่น้องเห็นเลยเด้เนาะ ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้พ่อแม่พี่น้องอีกนึงอีกครั้งนึง หาหมองว่างก่อนโอ้ลมมากเลยพี่น้องเลย ครับ เดี๋ยวผมไปหาหมองว่างก่อน นี่มองนี้แล้วเนาะพี่น้องครับ ตอนแรกผมเห็นปู ว่ามันได้หกตัวนี่มันคนละแถวเนาะสองห้าสี่สามหกเก้า ครับโมแมนครับ ได้หกตัวเลยครับพี่น้อง สองห้าสี่สามหกเก้าหกตัวส่วนร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่คือร้อยเอ็ดถุงที่ ถุงน้ำตาล ที่ว่ามาเข้าฝัน ว่าจะไป ผู้ผู้สาวมาหาก็ว่าผู้ยิ่งมาหาเนาะครับผมแล้วก็เอาร้อยเอ็ดถุงนี่ไปขอแต่ว่าส่วนน้ำตาลร้อยเอ็ดถุงนี่ ก็อยู่กับ พ่อผู้ยิ่งว่าสั่นครับผมแต่ว่าปูก็เน้นอยู่ว่าสองหนึ่งนี่สองหนึ่งเด้อสองหนึ่งเด้อหรืออาจจะมาหนึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับพี่น้องตามที่ปูเว้าอยู่ในเนื้อคลิปเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่ง ที่ปูเน้นเจ็ดหกที่ว่าว่าเจ็ดหกพศเจ็ดหก ปูเน้นเที่ยวก่อนพศ หกเก้าเนาะถึงหกเก้าเพิ่นเว้าตั้งแต่เลขพอท่านออกพุ่นเด้ มันก็ออกหกเก้าเนาะพี่น้องแต่ว่ามาเที่ยวนี้พศเจ็ดสิบหกครับพี่น้องครับผม แล้วก็มีครั้งหนึ่งเที่ยวก่อนนั่นคือสี่หกที่ ที่พระพุทธเจ้าอดเข่าครับผมพระพุทธเจ้าอดเข่าสี่สิบหก สี่สิบหกมือหรือว่าประมาณนี้ครับเนาะพี่น้องครับผมอันนี้เว้าสู่กันฟังย้ำอีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมคลิปหน้า ไลฟ์สดหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องสวัสดีครับทุกท่าน